หัวดูดเนี่ยเขามีให้เรามาทั้งหมด 5 หัวด้วยกัน สามารถดูดฝุ่นเล็กๆเนี่ยได้ดีมากๆ พวกฝุ่น pm2.5 เนี่ยเกาะอยู่ตามโต๊ะตามพื้นต่างๆ สวัสดีครับผมแมนมนทนนะครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว นอกจากฝุ่น pm2.5 แล้ว ตามบ้านของเราตามพื้นต่างๆ ในห้องนอนในตัวบ้านของเราเนี่ยก็จะมีฝุ่นที่ค่อนข้างเยอะมากๆวันนี้ครับผมจะมาแกะกล่องรีวิวเจ้านี่ครับ Hoover One Power Blade Max นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เครื่องดูดฝุ่นเครื่องนี้จะเจ๋งแค่ไหนไปดูกันครับ และนี่คือของทั้งหมดที่เขาให้เรามาในกล่องอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากชิ้นแรกก่อนนี่เลย อันนี้เป็นคู่มือในการใช้งานนะครับสำหรับคู่มือนะครับเขาก็จะมีเป็น2ภาษาด้วยกัน เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับ ของชิ้นต่อมานี่ตัวเครื่องหน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นสีดำๆเท่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวถังเราต้องประกอบ2ชิ้นนี้ก่อนเข้าหากันนะครับ เดี๋ยวประกอบแบบนี้นี่ใส่ ลงไป นี่แบบนี้พอประกอบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาอันนี้เป็นท่อครับผมเวลาใช้งานเนี่ยเวลาที่เราดูดฝุ่นที่พื้นเนี่ยเราไม่ต้องก้มลงไป หรือเวลาที่เราดูดฝุ่นที่แบบว่าอยู่ที่สูงเนี่ยเราก็เอาท่อตัวนี้มาต่อ แต่ถ้าดูดแบบที่ไม่ได้ต้องใช้ความยาวมากๆนะครับ ดูดบนโต๊ะบนเตียงเนี่ยเราก็ไม่ต้องประกอบตัวท่อก็ได้เดี๋ยวผมขอประกอบก่อนนะนี่ครับผมใส่เข้าไปใส่ท่อแล้วหน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้เขาก็จะยาวขึ้นแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่เขาให้เรามาอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะก็คือหัวดูดนะครับหัวดูดเนี่ยเขามีให้เรามาทั้งหมด5หัวด้วยกันอันนี้เป็นหัวแรกนะครับหัวแรกเนี่ยเป็นหัวสำหรับดูดพื้นไม่ว่าจะเป็นพื้นพรมหรือพื้นไม้ปาเก้หรือว่าพื้นกระเบื้องก็สามารถดูดได้ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นหัวไมโครไฟเบอร์ครับตัวนี้เวลาที่เราใช้งานเนี่ยเราสามารถกดที่เครื่องให้ตัวนี้หมุนเพื่อผลักฝุ่นนะครับเข้าไปในตัวเครื่องนี่ตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าไอ้หัวเนี้ยนอกจากที่จะเป็นไมโครไฟเบอร์แล้วนะครับตรงนี้เขาจะมีไฟด้วยเวลาที่เราใช้งานเนี่ยสามารถที่จะถูเข้าไปใต้พื้นโต๊ะพื้นเตียงได้เลยหัวต่อมานะครับนั่นคือหัวนี้ครับอันนี้สำหรับบ้านใครนะครับที่มีน้องหมาน้องแมวแล้วขนที่แบบบางๆของเขาเนี่ยติดอยู่ตามพื้นต่างๆก็สามารถที่ใช้หัวดูดอันนี้ในการที่จะปั่นขนเนี่ยขึ้นมาได้ง่ายนี่นะครับเป็นหัวแบบนี้นะครับเขาก็จะมีนี่เป็นสัญลักษณ์แบบเป็นเท้าน้องหมาน้องแมวอยู่ตรงนี้ ชิ้นต่อมานะครับ หัวดูดอันที่ 3 เป็นหัวดูดแบบนี้นะครับ เป็นหัวดูดที่เอาไว้ดูดพวกที่นอนโซฟาต่างๆนะครับ นี่แบบนี้เลยเขาจะมีแบบเป็นแปรงนุ่มๆนะครับ อยู่ตรงนี้ หัวดูดชิ้นที่ 4 ครับ ก็คืออันนี้เป็นหัวดูดแคบเอาไว้ดูดตามซอกตามมุมต่างๆ ที่เราแบบว่าเข้าไม่ถึงก็ใช้ตัวเนี้ยซุบดูดเข้าไปได้นี่เป็นแบบนี้หน้าตา หัวดูดชิ้นสุดท้ายครับ เป็นหัวดูดแบบมีแปรงปัด ก็คือเวลาที่เราดูดทำความสะอาดพวกแบบผ้าม่าน หรือมุมหน้าต่างอะไรเงี้ย เวลาที่เราใช้ผ้าเช็ด มันก็จะเป็นฝุ่นแบบฟุ้งๆกระจาย แต่ถ้าเราใช้อันเนี้ยเราสามารถที่จะปัดปัดปัดแล้วก็ดูดฝุ่นเข้าไปในตัวเครื่องได้เลย นี่ก็จะเป็นหัวแปรงแบบนี้ นี่ ชิ้นต่อมานะครับ อันนี้เขาเรียกว่า wall mount ครับ ปกติเวลาที่เราใช้เครื่องดูดฝุ่นเนี่ย เราจะรู้สึกว่าจะออกมาใช้งานมันจะยากใช่ไหม มันจะวุ่นวายถ้าเราเก็บในกล่อง อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะติดไว้ที่ผนังแบบนี้ แล้วเราก็เอาตัวเครื่องเนี่ย มาติดเข้าไป เนี่ยแบบนี้ นี่เวลาที่เราใช้งานแล้วแค่ดึงขึ้นก็สามารถใช้งานได้เลย นี่ครับ ถอดออกก็ถอดออกง่ายนะครับ และชิ้นสุดท้ายที่มีความสำคัญมากๆ นั่นก็คือเจ้านี่ครับผม ตัวนี้นะครับเป็นตัวแบตเตอรี่ One Power ครับ แบตตัวนี้สามารถใช้ได้กับ One Power ทุกรุ่น สามารถถอดแบตตัวนี้ไปใส่กับเครื่องไหนก็ได้ ใส่กับเครื่องนี้ก็ได้นะ เจ๋งไหมเราสามารถที่ซื้อตัวนี้ต่างหากได้ ซื้อตัวเดียวใช้ได้กับทุกเครื่องทำให้เราประหยัดตังค์ในการที่จะซื้อ Hoover เครื่องต่อไป และตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเขาก็จะมาพร้อมกับนี่แท่นชาร์จ แท่นชาร์จหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เวลาชาร์จก็คือเสียบลงไปแบบนี้ แล้วก็ไปเสียบชาร์จได้เลย หลังจากที่เราเสียบชาร์จแล้วนะครับ ไฟจะแสดงสถานะการชาร์จขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็บนตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีปุ่มให้เรากด test ว่าแบตเนี่ยพลังงานเหลือแค่ไหนนะครับ กดตรงนี้ได้ นี่เป็นแท่นชาร์จหน้าตาเป็นแบบนี้ แต่เวลาที่จะใช้งานก็คือถอดออกมา แล้วก็มาประกอบเข้ากับตัวเครื่อง ง่ายๆแบบนี้ ทีนี้เครื่องก็สามารถที่จะพร้อมใช้งานแล้วครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองใช้งานด้วยหัวแบบต่างๆดูนะครับ ว่าเวลาใช้งานจริงแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาลองหัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นี่หัวนี้ เสียบเข้าไปนี่แบบนี้ ทีนี้ก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วครับ เดี๋ยวเราไป test กัน ตรงด้ามจับนะครับเขาจะมีปุ่ม on off อยู่ตรงนี้ครับ ปุ่มที่2นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มที่กดแล้วจะทำให้หัวดูดด้านล่างเนี่ยเขาหมุนเพื่อที่จะผลักฝุ่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวนี้เครื่องหมายบวกเนี่ยเป็นตัวปรับระดับความแรงของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเจ้าเครื่องเครื่องนี้นะครับ ด้วยการทำงานของแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเราใช้ในโหมด Phase Free Cleaning นะครับ เราสามารถที่จะใช้งานได้ถึง 45 นาที แต่ถ้าเป็นโหมดแบบ Boost Mode โหมดแบบแรงๆเนี่ย สามารถใช้งานได้ถึง 10-12 นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเปิดใช้งาน ตอนนี้นะครับเครื่องก็ทำงานแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทดลองใช้งานกันนะครับ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะถอดตัวถังเนี่ยเพื่อเอาฝุ่นไปทิ้งได้ วิธีถอดเพียงง่ายๆครับ เรากดตัวนี้แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยครับ นี่ เดี๋ยวเราเอาฝุ่นไปทิ้งกัน วิธีการทิ้งฝุ่นนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดทิ้งตรงนี้ นี่เปิดแบบนี้ได้ง่ายๆเลยครับผม นี่ แล้วเราก็ปิด ตัวถังเก็บฝุ่นของ One Power Blade Max เครื่องนี้นะครับเขามีถังเก็บฝุ่นตัวนี้นะครับ ขนาดความจุ 0.6 ลิตร แล้วก็ยังสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากที่จะถอดล้างทำความสะอาดได้ง่ายแล้ว ข้างบนเนี่ยนะครับเขายังมีเป็นตัวฟิลเตอร์ครับผม ให้เราแบบว่าเปิดเปลี่ยนตัวฟิลเตอร์ตัวนี้ได้ทำให้แบบว่าสามารถที่จะดูดฝุ่นได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับเขามีระบบดูดฝุ่นแบบ dual cyclone ครับเขาบอกว่า สามารถดูดฝุ่นเล็กๆเนี่ยได้ดีมากๆ แล้วก็มีพลังแรงดูดที่ค่อนข้างสูงนะครับ ช่วงนี้เราจะสังเกตได้ว่าเรามองไม่เห็นฝุ่นขนาดเล็กๆ อย่างเช่นในพวกฝุ่น pm2.5 เนี่ยเราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้ แต่เคยสังเกตกันไหมครับว่าเรามองไม่เห็นแต่ถ้านานๆไปแล้วในบ้านของเราในห้องนอนของเราเนี่ยจะมีฝุ่นเกาะอยู่ตามโต๊ะตามพื้นต่างๆ ดังนั้นนะครับใครที่สนใจเครื่องดูดฝุ่นก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะครับ Hoover One Power Blade Max เครื่องนี้นะครับมีราคาขายอยู่ที่ 18,900 ครับผม ถ้าใครนะครับสนใจก็ลองไปซื้อมาใช้กันดูนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Like กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะหาอะไรมาแกะให้ทุกคนได้ดูกัน หรือพาเพื่อนๆทุกคนไปทำกิจกรรมอะไรต้องคอยติดตามนะครับที่ช่องแมนมนทนครับผม
Three of us, we got soul, we are soldiers.